เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์หลวงปู่แผ้วออกวัดกำแพงแสนนะครับเหรียญรุ่นนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่แผ้วออกใบอนุญาตให้จัดสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองห้าห้าสี่ นะครับการจัดสร้างเหรียญรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรที่ออกวัดกำแพงแสนนี้เพื่อนำไปก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ นะครับรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์หลวงปู่แผ้วและพระอาจารย์โกนพระอาจารย์โกนเป็นผู้ตั้งชื่อให้เป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังใส่ เป็นยันเหรียญรุ่นแรกของวัดกำแพงแสนเหรียญปีสามแปดนะครับเอายันเหรียญรุ่นแรกของวัดกำแพงแสนปีสองห้าสามแปดนะไปใส่ในด้านหลังของเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่มีวางจำหน่ายในศูนย์พระนะครับไม่มีวางจำหน่ายเลยเพราะว่าทางวัดนะจัดสร้างกันเองแล้วก็สร้างตามจำนวนสั่งจองของลูกศิษย์เท่านั้นนะครับมีเนื้ออะไรบ้างไปดูกันครับก็จะมีเนื้อทองคำก็สร้างตามจำนวนสั่งจองเนื้อเงินก็สร้างตามจำนวนสั่งจองเนื้อนวโลหะก็สร้างตามจำนวนสั่งจองนะครับเนื้อทองทิพย์ก็สร้างตามจำนวนสั่งจองนะครับและก็เนื้อสุดท้ายเนื้อทองแดงก็สร้างตามจำนวนสั่งจองประสบการณ์ที่คนหรือลูกศิษย์ที่บูชาแล้วก็พกเหรียญรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นที่ลงหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นในส่วนของรถประสานงานกันนะครับก็ไม่เป็นไรก็มีช่วงบางช่วงที่มีข่าวปืนยิงไม่ออกก็มีครับแล้วก็แคล้วคลาดเนี่ยดีมากๆเหรียญรุ่นนี้จะแคล้วคลาดดีมากๆและฟังจากชื่อเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์ก็น่าจะเกี่ยวกับเงินทองเหรียญที่นำมาให้ชมนี้นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ยผิวจะออกกระจกเลยนะครับต่อโค้ดพศนะครับแล้วก็มีหมายเลขกำกับเหรียญสวยพิธีดีนะครับ เป็นอีกเหรียญที่ไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์หลวงปู่แผ้วออกวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ